ครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวใต้นนทบุรีนะครับ พอดีวันนี้มาเที่ยวก็เห็นว่าเขามีงานวิถีชีวิตลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ก็มีการจัดงานกันของจังหวัดนคร จังหวัดพัทลุง และก็จังหวัดสงขลานะครับ ก็เอาของดีๆ ที่ชาวบ้านก็ผลิต ที่ชาวบ้านก็ทำเนี่ยมาขายกันที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับ พอดีเดินผ่านมาพอดีก็เห็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาเปิดงานกัน ก็เชิญมาร่วมกันนะครับ เชิญนะครับ เพราะว่าเรามีงานอยู่ 3 วัน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 2 นะครับ มีสินค้าหลากหลาย เอา วันที่ 3 นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 3 นะครับ ก็เชิญนะครับ มีสินค้าหลากหลายนะครับ ของพี่น้องชาวใต้เรานะครับ ที่ผมไปบอกเมื่อกี้ สามจังหวัด นครศรีธรรมราช พัทลุง แล้วก็สงขลา แล้วก็นอกจากนั้นครับ มีโรงแรมนะครับ มาออกบูธนะครับ เพื่อเชิญชวนให้เราได้ไปพักในราคาพิเศษนะครับ เชิญนะครับ พี่น้องชาวใต้ที่อยู่นนทบุรี ไม่ว่าบางใหญ่ บางบัวทอง บางกรวยนะครับ ปากเกร็ด อำเภอเมืองนะครับ เชิญมาเที่ยวงานวิถีชีวิตลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ที่เซ็นทรัลเวสเกตครับ มีแต่ของหรอยๆ เพครับ สวัสดีครับ โอเค มาไปตัดเอานะ